พี่ชาพร้อมนะคะ
กลัวไฟหกใส่ผมอ่ะ
จมูกค่ะใช้จมูกแล้วค่ะ พี่ชาเลยค่ะ
เก่งมากอ่ะจมูกแรงเยอะ
อีกหน่อย อีกหน่อย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้โห มือด้วยนะคะทั้งหมด สี่สิบห้า วินาทีค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ
เฮ้ยทำไมอันนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ไหว
ปุ๊บแล้วผมค่อยเข้าได้ เริ่มแข่งแล้วผมค่อยเข้า
โอเคได้ได้ได้หนึ่ง สอง สาม
ขี้มูกขี้มูกนี่กระเด็นแล้วฮะขี้มูกกระจายแล้วฮะ โอ้โหขี้มูกเอาไป
ใช้น้ำมูกดับเลย พี่กี้ใช้น้ำมูกดับเลย อีกนิดเดียว
เอาแล้วเดี๋ยวให้ดับให้หมดดับให้หมด
ดับหมด
กี่วินาทีคะ สามสิบเก้าวินาที พร้อมนะคะหนึ่ง สอง
เดี๋ยวดูต้องมีขี้มูกไหลออกมา
ใช้จมูก ใช้จมูก
ผมขอ เอา
ไงคะ
ผมถอดเสื้อเลยแล้วกัน
ถอดเสื้อ
โอ้โห
เสื้ออยู่ก็จะแย่แล้วนะคะ
โอ้โห นี่ท่าทางจะคิดจริงอ่ะ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวดูฮะขี้มูกใครจะออกมาเยอะสุด
พอดีพอดีเห็นเห็นคุณเดียวถอดเสื้อไงเดี๋ยวก็จะถอดด้วยครับ แต่คุณเดียวเขาหันหลังใช่ป่ะแต่เขาจะหันหน้าเลยครับผม
เอาล่ะถ้าเกิดคุณกล้านะคะเราก็จะดูนะคะหนึ่ง สองสาม โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ กับเกมโลกระทะ ทีนี้มาสู่เกมที่ ห้า ของเรานั่นคือเกมโลกระทะค่ะ คุณผู้ชมคะสาวๆจะต้องนั่งกระทะค่ะ มาโดยมีหนุ่มๆเป็นบอดี้การ์ดนะคะ ประคองมาค่ะ ต้องทำลูกโป่งให้แตกให้ได้ แล้วก็มาถึงที่ระฆัง ใครใช้เวลาน้อยที่สุดก็จะได้คะแนน สอง คะแนนเหมือนเดิมพร้อมไหมคะสาวๆ พร้อมค่ะ คู่แรกคือมิวกี้แล้วก็หมูหวานนะคะ
โอ้โห
พร้อมไหมคะเริ่มกันเลยค่ะ
อะไร ลงลงไป
นะครับก่อนพักชมโฆษณาตรงนี้นะครับเรามีอะไรดีๆจากน้องพายไก่มาบอกนะจ๊ะ
ตกใจบ้างไหมเวลาหนุ่มๆบางคนเขาตัดสินใจถอดเสื้อไปนอน
เขาทุ่มเทมากอะ
ใช่
คือมันร้อนนะคะน้ำตาเทียน
มันก็หยดตลอดนะคะ
แล้วเราทำให้เราเนี่ยสามารถเป่าเทียนได้แรงขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
หนูที่โหล
แล้วเป่าช้าด้วยไอ้นั่นหันหลังเพี้ยเพี้ย เพี้ยไปเรื่อยเลย
ลงมานี่เป็นคราบเลยนะ
สีสีเหลืองบนหลังผู้ชายเนี่ยไม่รู้เป็นสีของเทียนหรือขี้มูกก็ไม่รู้
แล้วแล้วด่านต่อไปก็คือด่านโลกระทะใช่ไหมฮะคือง่ายๆ คือเราต้องอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วหนุ่มของเราเนี่ยประคองเราไป
ใช่แล้วก็ต้องไปเจาะลูกโป่งให้แตก
ตะกี้เห็นมาถึงปุ๊บคนแรกก็
ล่มเรือล่มก่อน
ล่มเลยนะนั่นไททานิกเลยนะฮะเรียกได้ว่าขนาดใหญ่มากเลยนะ
แล้วอยากเห็นเกมสุดท้าย
ทายจูบ
ทายจูบครับคุณเปิ้ลครับ
ครับ
เป็นแผนอะไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแผนของทีมงานสาระแนเราเออตั้งใจแบบว่าเออเอามาแย่น้องๆเขาเล่นนะเล่นไปเล่นมาทีมงานคนหนึ่งมันคิดจริงเว้ย
เอาเหรออยากเห็นเหมือนกันครับว่าเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วแล้วมีคนคิดจริง
โอ้
มันจะทำยังไงกันต่อไปไปชมเลยครับ
เริ่มกันเลยค่ะ
เอาละครับอันแรกดูกันอีกครั้งครับ
จบแล้วจบแล้วหายไปเลย
จบแล้วหายเลย
ทำลูกโป่งให้แตกให้ได้ เมื่อวานเร็วๆมิวกี้ช่วยเหลือตัวเองแล้วค่ะเจ้าหญิงดิฉันสู้สุดฤทธิ์เลย
โอ้นี่เขาเอาจริงมากเลยนะ
เร็ว เร็วค่ะลั่นระฆังเลยหนึ่งนาทีห้าวินาที เป็นไงบ้างคะ
บอดี้การ์ดทำหน้าที่ได้เลิศมากค่ะ
อ้าวบอดี้การ์ดเดียวละพร้อมไหมคะ ไปค่ะ สู้ค่ะมาเลยค่ะลูกแรก
โอ้ยเก่งนะเก่ง
ลูกแรกผ่านไปแล้ว
โอ้
จบไปแล้วค่ะลูกที่สองบอดี้การ์ดลูกที่สาม
เอาให้ได้สองลูกโอ้โห
สู้ตาย
ลูกที่สามผ่านไป
โอ้โห โอ้
ลูกที่สี่
ย โอ้ว่ายน้ำเก่งด้วย
เวลาดีมากเลย สามสิบเจ็ดวินาที คู่ที่สามน้องม็อกนะคะ
ไอ้บริการวิ่ง ว่ายน้ำไม่ทัน
มิดเดีย
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม มากเร็วจริงๆเร็วมาก เลย เร็วบริการตามไม่ทันบริการไม่เคยช่วยอะไรได้เลยไวจริงๆไวจริงๆไวยี่สิบเอ็ดวินาที
โอ้โหยี่สิบเอ็ดวินาที
โอ้โห ไวเหมือนกันคู่นี้ก็ไวเหมือนกันนะคะจมแล้ว บอดี้การ์ดเฮ้ยให้ดูแลเขาไม่ใช่ให้ว่ายน้ำนำดูแลเขาสิ ว่ายน้ำตีกันเชียงเลยพระคุณตีกันเชียงที่ไม่ได้ค่ะอีก ยี่สิบแปดวินาที
โอ้โห สู้กันแล้วนะฮะ
นะคะ ให้พี่โดจอแทนได้ไหมได้เพราะทิชากูลูกโป่งได้ค่ะ พี่โดต้องใช้ห่วงยางด้วยเหรอพี่ไม่น่าว่ายน้ำไม่เป็นนะไปค่ะ มาให้ไวหน่อยคนที่เจาะ เจาะเลยค่ะลูกแรกผ่านไปลูกที่สองเร็ว
ปลาเขาจมอีก
เร็วทิชาไต่มาลูกโป่งหล่นทิชาแบบลูกโป่งมาแล้วต้องเจาะให้หมดนะคะไม่งั้นจะไม่ได้นะคะเจาะให้หมด ลูกโป่งแตกเอา เจาะให้หมดมาเล่นละค่ะสี่สิบเจ็ดวินาทีเพราะฉะนั้นคู่ของม็อกรับไปสองคะแนนเกมสุดท้ายคือเกมทายจูบ เราจะให้หญิงสาวเป็นคนไปจุ๊บหนุ่มๆแล้วให้ทายว่ารอยจูบนี้เนี่ยใช่ของคู่ตัวเองหรือไม่อ่าเอาล่ะช่วงนี้ปิดตาให้หนุ่มๆเลยค่ะสาวๆ แล้วเดี๋ยวสาวๆจะเดินไปจุ๊บทายให้ถูกนะจ๊ะว่าเป็นรอยจูบของใครใช่คู่ของเราหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวสาวๆกำลังเดินไปจูบแล้วหนุ่มๆจ๋ายื่นแก้มออกมานะคะรอรับจูบจากสาวๆเริ่มจุ๊บได้เลยค่ะจะจุ๊บใครก่อนดีโอ้โห โอ้โห อย่าจุ๊บเยอะอย่าจุ๊บเยอะโอเคพออย่าอย่าเยอะอย่าเยอะตื่นเต้นค่ะคุณโดนหนวดกระดิกเลยตื่นเต้นมากโอ้ย
ทำอะไร
คิดว่าเป็นรอยจูบของใครคะ
ของ น้องนิวเคลียร์ครับ
เป็นของใครคะ
จูบอย่างสะใจ และเล่าร้อน ชิวหานี่กระดกเลียแก้ม เหมือนกับจูบของยังไงก็ขวัญใจผมครับ น้องม็อก
รอยจูบที่อยู่บนแก้มและเรือนร่างของพวกคุณทุกคน คือรอยจูบของสาวคนนี้ค่ะเปิดตัวนี้นะ